สวัสดีครับ ผมนายรังสรรค์สุทธิศักดิ์ไพบูลย์นะครับ วันนี้เราจะมาสอนในรายวิชางานไฟฟ้าเบื้องต้น รหัสวิชางสามศูนย์สองสองเจ็ดนะครับ เป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม ห้า นะครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับนะครับ เราเรียนรู้เพิ่มเติมจาก ใบงานที่แล้วนะครับ ใบงานที่แล้วเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ โดยไม่มีสวิตช์นะครับ งานนี้เป็นงานต่อเนื่องนะครับ เป็นการต่อผ่านสวิตช์ทางเดียวนะครับ สวิตช์ทางเดียวนะครับ ซึ่งมีรูปแบบหลากหลายนะครับ รูปแบบหลากหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เครื่องมือและอุปกรณ์ในการปฏิบัติ และมีการปฏิบัติอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปมีเวลาจำกัดนะครับ ผมต้องทำคลิปไม่เกิน สิบสี่ นาทีนะครับ ถึงจะลง YouTube ได้นะครับ ใช้เป็นสื่อการสอนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ การ ฝึกนะครับ การฝึกหรือการศึกษานะครับหาความรู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีความรู้มันก็อาจจะอันตรายนะครับ และในอนาคตนะครับ เราต้อง นำสิ่งเหล่านี้นะครับ ไปใช้ประโยชน์นะครับ ในชีวิตประจำวันของเรา ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปมาดูเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับ เครื่องมือและอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับ ไขควงเช็คไฟนะครับปลั๊กเสียบตัวผู้นะครับ มีคัตเตอร์ วันนี้สายไฟสองเส้นนะครับ นะครับ ในวงจรนี้ใช้สายไฟสองเส้นนะครับ ในการสาธิตสวิตช์ทางเดียวนะครับ ซึ่งสวิตช์ทางเดียว จะมีของเก่ากับของใหม่นะครับ ของใหม่ก็จะเป็นรุ่นที่เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกเลยนะครับ ของเก่ารุ่นเก่าก็จะเป็นน็อตขันล็อกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เรากำหนดเอาก็ได้อันไหนเป็น L อันไหน นะครับ อันไหนเป็นทางเข้าอันไหนเป็นทางออกนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ นะครับสวิตช์ทางเดียวก็จะมีจุดเดียวนะครับส่วนสวิตช์สองทางจะไม่มีจุดนี้นะครับ จะเป็น เรียบๆไปเลยนะครับ ต่อมาไขควงแฉกนะครับคีมนะครับ terminal เหมือนเดิมนะครับ terminal หรือจุดต่อหรือเตาต่อนะครับ ขั้วหลอดนะครับแบบเกลียวนะครับขั้วหลอดแบบเกลียวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ นะครับ ก็ใช้ในปัจจุบันนะครับ terminal เราก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับ ไว้สำหรับต่อนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการต่อนะครับ ก็ดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ก็ทำการปอกสายไฟ นะครับ ปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟเหมือนใบงานที่แล้วเลยนะครับ การต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ ใบงานที่แล้วไม่มีสวิตช์นะครับ ใบงานนี้ มีการต่อสวิตช์เข้ามานะครับ ก็ปอกสายไฟเหมือนเดิมนะครับ ครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ตัด ตัดลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ดึงกลับเข้าไปคืนมันก็จะสวยงามนะครับ บางคนไม่เข้าใจไปปอกแบบนี้เลยนะปอกแบบนี้เลยนะครับ พอเราปอกรุนแรงไปมันจะไปโดนเอาสายไฟนะครับเราโยกซ้ายโยกขวามันก็เกิดการฉีกขาดนะครับ ก็ทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ นะคราวนี้ การต่อปลั๊กก็เหมือนเดิมนะครับใส่ปลั๊กตัวผู้เหมือนเดิมนะครับนะครับก็ไขออกนะครับ นะครับเราก็ขันนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับอาจจะใช้เวลาเร็วนิดนึงนะครับเนื่องจากคลิปต้องอัดไม่เกินสิบวินะครับปลายด้านหนึ่งนะครับ ปลายด้านหนึ่งนะครับเราใส่ ปลั๊กนะครับปลั๊กตัวผู้นะครับ อันนี้ปลายด้านหนึ่งนะครับเราก็ใส่ขั้วหลอดนะครับใส่ขั้วหลอด นะครับ ก็ปอกสายนะครับขั้วหลอดนะครับตอนนี้ยุคใหม่ๆก็เป็นขั้วหลอดแบบสำเร็จรูปนะครับ ขั้วหลอดแบบสำเร็จรูปเราก็ขันใส่เข้าไปในเตาต่อหรือ terminal ได้เลยนะครับ ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับใส่ด้านไหนก็ได้นะครับไม่ได้กำหนด ตายตัวนะครับเราสามารถใส่ได้ นะครับเพราะว่า ไฟฟ้ากระแสสลับใส่ขั้วไหนก็ติดหมดนะครับ นะครับใส่ขั้ว N ใส่ขั้ว L ติดหมดนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับนี่ ขั้วหลอดนะครับต่อไปเราก็ไปใส่ที่ปลายสายอีกเส้นที่สองนะครับเส้นที่สองที่เราปอกไว้ นะครับปลายสายเส้นที่สอง นะครับก็เมื่อเราปอกแล้วนะครับเส้นที่สองนะครับ อาจจะไวขึ้นนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่าไปงานที่แล้วเราปอกให้ดูแล้วนะครับไปงานนี้ก็ นะครับก็ทำเหมือนกันนะครับปอกแล้วก็ใส่เข้าไปใน terminal นะครับ นะครับบางครูบางท่านอาจจะกำหนดนะครับว่าสายสีดำของขั้วหลอดนะครับเป็นสายที่มีไฟนะครับ เราก็สายสีน้ำตาลนะครับตามข้อกำหนดของไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยก็ สายลายอยู่แล้วนะครับ สายลายอยู่แล้ว เวลาเราเสียบปลั๊กไปนะครับเสียบปลั๊กไฟเข้าไปสายนี้อาจจะมีไฟก็ได้นะครับเราก็พลิกนะพลิกพลิกขั้วนะครับพลิกการเสียบสมมติเราเสียบด้านนี้นะครับ เสียบด้านนี้เข้าไปในปลั๊ก ไฟสายสีน้ำเงินมีไฟนะครับสายสีน้ำตาลไม่มีไฟนะครับเราก็พลิกปลั๊กกลับมาด้านนี้นะครับสายสีน้ำตาลก็จะมีไฟแล้วนะครับสายสีน้ำเงินก็ไม่มีไฟนะครับแค่การกลับด้านเฉยๆนะครับบางทีครูผู้สอนก็จะวางยานะครับเพื่อนักเรียนเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์นะครับสังเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงให้สายสีน้ำตาลมีไฟนะครับก็ถ้าเสียบด้านนี้แล้วสายสีน้ำตาลไม่มีไฟก็กลับด้านนะครับกลับด้านก็เสียบอีกด้านหนึ่งนะครับสายสีน้ำตาลก็มีไฟแล้วนะครับเท่านี้ด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับปลายสายด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นขั้วหลอดปลายสายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ปลั๊กเสียบนะครับหลังจากนั้นเราก็เอามาใส่นะครับ สายสีน้ำเงินนะครับก็ ต่อเข้าไปนะครับในเต้าต่อนะครับ ต่อผ่านไปเลยนะครับสายดินนะครับเราเรียกสายดินหรือสายนิวตันนะครับ ก็ต่อเข้าไป นะครับ ก็จะเหลือปลายสายสองเส้นนะครับปลายสายสองเส้นไว้สำหรับต่อผ่าน สวิตช์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไขก็ ไขด้วยความระมัดระวังนะครับ เห็นไหมครับบางทีไขแล้ว terminal เสียนะครับเราก็ต้องหาวิธีการนะครับหาวิธีการ ครับทำอย่างไรนะครับ terminal มันถึงจะ ไขได้แน่นนะครับเป็นการฝึก นะครับให้การคิดวิเคราะห์นะครับสังเคราะห์นะครับแล้วก็แยกแยะมันออกมานะครับ นี่นะครับไขก็พอตึงนะครับก็ นะครับนี่นะครับจากปลั๊กมาหาขั้วหลอดนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ก็จะเหลือสำหรับไว้ต่อสวิตช์นะครับแค่นั้นเอง นะครับก็เป็นสายสีน้ำตาล ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ ขันน็อตออกนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ ขันน็อตให้แน่นนะครับขันน็อตให้แน่น นะครับ แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำง่ายๆนะครับนี่นะครับด้านที่หนึ่งเสร็จแล้ว มาด้านที่สองนะครับก็เสียบเข้าไป นะครับเสียบเข้าไปจะตรงกันก็ได้นะครับ หรือไม่ตรงกันก็ได้เพราะว่าขั้วของเขาเขามี อ่ามี การพ่วงต่อกันอยู่แล้วนะครับเป็นขั้วเดียวกันนะครับ นี่นะครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นะครับการต่อ นะครับผ่านสวิตช์นะครับการต่อวงจรไฟฟ้า ส่องสว่างผ่านสวิตช์นะครับปลายสายด้านหนึ่งจะเป็น ปลั๊กนะครับ ปลั๊กตัวผู้นะครับปลายสายด้านหนึ่งก็จะเป็นขั้วหลอดนะครับ ทำการปิดเปิดนะครับแล้วเราก็จะใส่นะครับใส่หลอดไฟนะครับใส่หลอดไฟ ผมลืมนะครับผมลืมบอกไปนะครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือหลอดไฟนะครับหลอดกลมชนิดเกลียวนะครับชนิดเกลียวนะครับขนาดสิบวัตต์นะครับ นะครับผมลืมบอกไปนะครับในเครื่องมือและอุปกรณ์สกีนะครับก็ นะครับ ก็ไขเข้าไปเลยนะครับ นะครับดูนะครับการไล่ นะครับค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะครับ พอดีคลิปต้องใช้เวลาจำกัดนะครับ นะครับผ่าน นะครับผ่าน ปลั๊กตัวผู้เอ้ยสวิตช์นะครับผ่านสวิตช์ทางเดียวแล้วก็ปลั๊กเสียบนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเปิดสวิตช์ไฟก็ระมัดระวังนะครับอ่าเราเสียบปลั๊กได้เลย นะครับเราเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ เห็นไหมครับถ้า terminal ไม่ดีก็ จะหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าลืมถอด ปลั๊กไฟก่อนเสมอนะครับก่อนลงมือปฏิบัตินะครับ เพื่อป้องกัน นะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้านะครับอาจจะทำให้ไฟฟ้า วิ่งเข้ามาหาเราได้นะครับแล้วก็ สามารถดูดเราได้นะครับไฟช็อตเราได้นะครับ อาจจะเสียชีวิตได้ นะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับดูดีๆนะครับ เช็คดูดีนะครับก็ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ทำการเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับติดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ดับสวิตช์ปิดสวิตช์อีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับเป็นอันเสร็จนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ นะครับคนไม่เคยทำก็อาจจะง่ายหน่อยนะครับ คนไม่เคยทำเลยก็อาจจะยากสักเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับการทำงานทุกการทำงานนะครับ หากเราไม่เคยทำนะครับมันก็ยากนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับยิ่งเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับทุกคนก็จะ กลัวนะครับกลัวไฟ รั่วไฟดูดไฟช็อตนะครับ นี่นะครับวงจรมันอันนี้คือปลั๊กนะครับปลายสายนะครับ ปลั๊กสวิตช์ลักษณะแบบนี้นะครับ จะต่อด้านนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ชุดเดียวกันนะครับ นะครับ สายดินก็ ถ้าเป็นทั่วๆไปก็สามารถมัด นะครับ จับมัดรวมกันนะครับ นะครับ แต่อันนี้เราใส่ terminal นะครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นแล้วก็เหมาะสมกับการทำงานนะครับ แล้วก็ขั้วหลอดนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ทำงานด้วย ความเข้าใจนะครับนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็เปลี่ยนจากนะครับ งานที่แล้วนะครับก็คือต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่างโดยไม่ผ่านสวิตช์นะครับ อันนี้เราผ่านสวิตช์มานะครับก็เพิ่มสายไฟหนึ่งเส้นนะครับ การต่อวงจรก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไปลองดูนะครับ ฝึกกันบ่อยๆนะครับ จะได้เก่งนะครับ นะครับ แล้วก็ถึงเราไม่ได้เก่งด้านนี้เราอย่างน้อยเรามีความรู้นะครับ เวลามีใครมาซ่อมไฟหรือเราจ้างช่างมา ช่างเขาต่อถูกต้องไหมครับ อย่าลืมว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับกำหนดให้สาย สีน้ำตาลนะครับ เป็นสายมีไฟนะครับ สายสีน้ำเงินเป็นสายดินนะครับ สายที่ไม่มีไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาช่างต่อบ้านเราก็ต้องดูด้วยนะครับบางทีต่อสายเส้นสีน้ำเงินมีไฟนะครับ ไฟก็เลี้ยงอยู่ในวงจรนะครับ ก็จะกินไฟทำให้ ทำให้เราเสีย ค่าไฟนะครับ ไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้